เมื่อวานนี่ย่างบ่ได้เลยบ่
บ่ได้เลย
นอนคดอยู่ในห้องบ่วานนี่
แม่น
นั่นแหละ
เอ
นี่อย่าง
อ
ชมลูก
อย่างได้
บ่าวบอดกับบ่าวโอลีมาชมลูก
อื
นี่
ม
ทำได้มันแน่นหนากว่านี้อีกพอแต่เก่าไล่เท่า
เออ บ่ เดี๋ยวมามึงเยอะนี่นี่เดี๋ยวมาพี่
หาก
อ๋อ
พอก็ดีใจ
สุดยอดเนาะวัดเนาะ
แมน
แม่น
สุดยอดสุดยอดเนาะ
มีน้ำลาย
โอ้ยจักหน่อยก็ได้กินของแซ่บได้จ้ะ
พอมีน้ำลายอายปากแล้วเออ
ว่าเด้อ
เออ
ลูกพรโชว์เลยว่า
แมน
อ๋อ
พอ
ใช้ลอง
สิพ่อ
เลยไม่พอนะครับว่า
พรใช้ เอา
โอ้ คักคักประตูนี่
นั่น
พรได้แล้วพี่น้องเลย
พอไล่ผัดจะล้มจะเมีย
เอาเอาแล้วเอาแล้ววันนี้เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอา
เอาแล้ว
เอ
แล้ว
เริ่มหอมแก้มเมียได้แล้วลองมึงดูหาลองเย้ย
า เอา
เอาแล้วเอาดีใจ
โอ้
เออ
น้ำเนาะ
ดีใจแล้วดีใจแล้ว
ขอโทษเด้อน้ำลูกน้ำหลาน
อ่าพี่น้องเอ้ยโอเค เปิดภาพก็เรียบร้อยแล้วเด้อซ่อมแซมเตียงให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยอันเด้ยังทอแต่อันนั้นบาดได้หามเข้าไว้ที่เก่าที่เดิมเด้ไม่มากันเรืออันแผ่นหนึงพี่น้องเอ้ยว้าโธ่
เวลามันหักตัวนี้
คือสิบ่ตกดอกบานเลยมีแต่ว่าสิกำซับอันลาวบ่ให้ดังไฟได้บาดนี่พี่น้องเฮาซ่อมให้ละเนาะ เที่ยวซ่อมเตียงปีละเช้าเทื่อพี่น้องเลย ตอนนั้นก็ซ่อมให้แล้ว แต่ว่าดังไพ่เบิดคือเก่ารอบนี้สิซ่อมให้อีกทีพี่น้องเอ้ยโดยพี่น้องกราบสบายดีพี่น้อง FC ที่หักแพงกันเบิดสุคนเนาะมามื้อนี้เฮาก็มากับบ่าวเวียงไซพี่น้องมาซ่อมเตียงหามเตียงให้เพิ่นกันว้าโตคันเพิ่นมีท่านดังไพ่บัดนี้เพิ่นก็สิบ่เอาดังไพ่แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นไปยากแล้วพี่น้อง ไปหาพื้นบ่ได้ว่าง่ายๆซะ
เบิ่งไหนประตูตกแล้วหาเห็ดหยังฮะ
ไปปะไปหามเตียงเลยพี่น้อง
เดี๋ยวสิหามเจ้าอย่าพอลง
บ่
อืม
พอลงได้หามเขาก่อน
ฮ่าตัวเนาะ
บาดมันเลดมันหยังเจ้าอันเอาเกี่ยวเด้อเอื้อใจอ่อนเด้อ
แม่ หย่าบ่
เกี่ยวให้มันเป็นหั้นนะ
แฟนตัวเองกันแล้วเนาะ
แม่นให้มันเป็นเดินนี่ อ่าจังหน่อยบ่มีผู้อยากเข้ามาหาได้กับมันบ่เป็น
มัน
บ่มีแท้
โด
สกปรกกับบ่มีผู้จะเข้ามาหาอีก
มาหาเก็บ
โอ้ย
หาเก็บหากวดในแบบกระโปงกระปองแบบกวด
เชิญ เจ็บ
เขาเอาเตียงเอาหยังเข้าไปแล้วมันนี่ได้ให้อันทางอันเอื้อยแตงอ่อนเพิ่น
มาแม่เลย
พอเก็บขยกขยะให้มันเป็ด
ไปข้างนั้นนะ
แม่น
ฮะ
พอพอหาสิก้อนชนเข้าไปนี่เด้
เพราะว่ามันมันเปื้อนแห้งเนี่ยมันหกเพื่อ
แม่น
เปื้อนแห้ง
เอาเดี๋ยวพาบ่เวียง
หยัง
กล้องก่อนเป็นหยังนะ
มันเมาน้ำกินนี่ได้น่ะ
ให้
อันนี้ได้
เออ
เอาแล
โอ้
ว
น้องพอดี มันกระดิกน้ำมันกระดิกตกน้ำ
อืมช็อกเลยไม่กันสั้นก็ได้
ลอยน้ำบ่เป็น
เลยน้ำบ่เป็นเนาะประตูเนาะ
เนาะ
โอ้ยตายแล้วบาด
มันยังมุนไปตองเขาว่านะเด็กหน่อยมันชอบมันแอบพอแอบมา
แป๊บหนึงแป๊บหนึง
เจ็ดบ่ได้หมอ
อืมเด็กน้อยไม่ใช่พ่อแม่
เจ็บ บ่มีไปตองมันก็เป็นมันเอง
แน่นข้างเราบ่เอาเวียงมาในเบื้องนี่
พักแล้ว
ก็สิบ่ตกดอกเนาะ
บ่บ่เป็นหยัง
รอบๆบันน้ำเขาพุ
อืม
ไปหามันยัดเข้า
ไม่ติดอะ
เออ
เอาเด้อลูก
เอาเป็นหยังเอา
เจ้าต้องเบี้ยนเข้าไปพ้นอีกได้หรือพอได้จะว่า
นี่มันก็งามเลยดิ
เอาช้ำนี่ก็พอแล้ว มันเอาไป
หมดแล้วมันต้องให้ยัดเข้าไปจักหน่อยได้
บ่
เอาอยากอีกเขาจังน้อย
มันเข้าไปลายบุมีมึงนั่งไหน
อึ๊บ
เออแบบนี้ได้เลยแบบนี้
เออ แน่นแท้
อืม
นี่ว่าเอาไปจำเสาแล้วมัดติดเสาคือเก่า
แม่น
นี่
นี่ไม่แน่เลยดิ
อันนี้เด็กมัน
หาจำไร
บ่ให้มันตีงเลยนะเนาะ
แฟนแฟนใหม่
นี่
แม่น
ประตูนั่นเลย
มึงจะพาเหยียบจะพาเหยียบข่อยสิมัดข้างนี้ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่อนให้เพิ่นมัดให้ก่อน
แหมตัวใหม่
พอพอเท้าสุดท้ายยังตีนขึ้นนั่นยื้อยื้อย่อแน่เออแต่งอนย่อยื้อเออย่อย่อข้างนะย่อเออได้ละโอเค
นี่นี่ก็แน่นเลยงามเลยดิเอาชาติมาปูแล้วก็นอน
มันบ่ได้ดอกกัน
ป้าแต่คือคักใครบ่เวียงบัดนี้เฮ็ดได้แล้วสิตก
งามกว่าเก่า
ก็บ่ตกแล้วเนาะ
โย
หาเก็บเด้อบัดนี้เด้อหาเก็บหันเก็บนี่เด้อบัดนี้เด้อ
โดยให้เพิ่นเก็บให้เพิ่นอยู่ละลาดอก
หาเก็บ อะไรอันเป็นอัน
เป็นใจ
ขยะ
อาขยะ
เก็บขยะเป็นขวดนมขวดน้ำ
แมน
เก็บแล้วก็จูด
ทำความสะอาด
เบิ่งนี่น่ะ
ว่าง่ายๆซะ
เอาออกโลดนี่นะ
ไปแช่เลย เขาแช่เลย
เครือเครือตัว
ใช่ละ
เครือตัวมันลามขึ้นเฮือนนี่มันบ่พอใช้ได้ดอก
พี่มาพี่
เอาเบิ่งคักแหละครับมันสิเป็นหมากแล้วมันเป็นแล้ว มันหกชุมเจ้าจึงจังน้อยงูเงี้ยวขึ้นไปนี่มันบ่ได้คุก
แมน
เครืออันนี้เจ้านี่
เออ
เอาออกจากฟ้านี่
อืม
เอาเอาจงว่าแต่ตัวมันอยู่เดินนี่ถ้ามันสิเป็นมันก็เป็นคือเก่ามันหกโพด
แมน
ก็คือบ่คุยจักดีบ่เวียงเจ้าเฮ็ดนี่
หักบ่
คักแฮงแน่นี่แต่ว่าจะตอกคู่เล่มแล้วกินนี่เนาะ
ตอบว่าแหละผู้เพนน่ะ
แน่นเมื่อยคือว่าแน่นแต่แหละ
อืม แน่นแท้บ่เฒ่า
บ่ค่อยเลยบ่ติงเลย
ยิงเลย
อืออันเดียวดิอัน
เอาไปลูกเอาไป
เอาไปไว้ไปแช่ไว้ลูกโอ้ย
ปากแรกบัดนี้เนาะไปดูเนาะ
โดย
ปากแรกบ่ยันตกแรกบัดนี้พี่น้องตอกให้เพิ่นี
บ่ม
ป้าโธ่
มันแน่นแต่แต่รัวงามแต่แต่นี่
งามบ่บัด
แม่น คือคักกว่าเก่า
ปัดปวดทำความสะอาดพวกกระป๋องจูดแนวไหนมันเฮาบ่ได้ใช้ได้ไหม
แมน เอาเอาคนตีมาเนี่ยตอกนี่
อ๋อมันพ่นขึ้นบ่
เออ
โอ้ประตูนักกนี้ลงไปเราเดึกแต่ปูพ่นขึ้นอีกเอาอีกเอาซะเอา
เนาะ เอาเอาเอา
เอา
เอา
เอาโอ้แข็งแห้งก็ดีเขาน้ำเกลือสามตรงหนึงกัน
เอา
โอ้ยาเนาะประตูมันหักนะฮะ
พอ
โอ้อยากโชว์ฝีมือเดี๋ยวตุบด
บ่ยากนะพ่อเฒ่าได้ล้มนะ
ท่าน เอาขอบคุณขอบใจในหน้าเลยเด้บัดนี้
ลองพรมึงดู
ยึกยึกยักยึกยาหน้
เฮ้
เอ
า
อ
ย
โอ้เราพื้นแหงเป็นขวดน้ำขวดหยังเด้อ
ดีใจแห้ง
เพื่อแต่ก่อนเอาเครื่องดังพื้นดังไฟออกมาพี่เด้อบ้านเนี่ยจะเอาเข้าในมันสิใหม่เฮือนแบบว่าเอาเพียงว่านะ
โดย แมนแมน
แม่นแม่นเก็บออกมาโลดบัดนี้นะเรียนใหม่เฮือนคุณเจ้า
ไม่นี่แล้ว
ยากได้เพื่อเพิ่นเฮ็ดให้มัน
เอวจะพี่
อืมโอ้ยชาตินี้
ถึงเติบได้เพื่อจะแล้ว
เพื่อปัจจุบันเบิ่งตัวจริงมันเหตุการณ์ตัวใดเบิ่งก็มีการสืบสวนคือกัน
อ๋อมันเพื่อสิแล้วได้พุทุ
อืม
ซุมเจ้ากะอันนั้นก่อน
โดย
มันบ่ได้แล้วง่าย
เนี่ย
มีแต่เก็บลงมา อ่าไว้อยู่รุมพี่
อ่ามีมีอย่างนำกิน
มันเที่ยง
อืมเนาะ
มาไว้ลุงพี่
คือสิพวกช่อยก็ดีใจแล้วบ้านนี่แต่เฮาก็ได้
น่า
ได้ตอกเตียงให้เพิ่นละ
มันบ่มีสัญญาณ
มันก็พอใจ
ภาคตรงภาคอันภาควัดนี่นะภาควัดเจ้าอยู่ทางประตูเขาวัดเจ้าก็แวะมาพังนี่เลย มันบริเวณไปลงไปทางเบื้องวัดได้
วัดบ้านโพนทองเสียถามเขาจะใช้วัดบ้านโพนทองสิดอกคันถามแบบนั้นละตรงข้ามกันโทรศัพท์ก่อนห้ามห้ามบ่ได้ตู้เอ้ยบ่มีสัญญาณ
เออ เจ้า
พวกน้ำเนี่ย
เจ้าบ่ไปทางวัดนะแวะเบื้องทางห้องลงวังโศกเบื้องนี่พี่
บ่าวคำไพโทรมาพี่น้องเพิ่นก็สิมายามพ่อเฒ่าสุนทรน้ำกัน
แม่ บ่ไปเบื้องวัดน่ะมันอยู่เบื้องนี้
อ่าเด้อ เป็นไดพ่อเฒ่า
ลงมามันเป็นซอยลงป่า
พ่อเฒ่า
เลย
เป็นไดเตียงนี่
แน่น
ข้างอีกแล้ว
คักก็เก่า
ยิ้มยิ้มแล้วบัดนี้
บ่ไปบ่ไปเข้าวัดนั่น
ลายเทา
ลงมันอยู่เบื้องภาคนี้มันบ่แม่นอยู่เบื้องวัดนะ
ยิ้มแล้ว ยิ้มได้แล้วเนาะ
ย่างออกไปรัดเพิ่นเด้ออยู่ทางน่ะ
แม่นนี่นี่บ่ติงเลยเด้
ไปยืนไปยืนอยู่ทางน่ะไป
ลองคุยเบิ่งดูพ่อเฒ่าสิตีงบ่เอาข่อยสิเบิ่งเอา
ไปแคมทางหันได้ลูก
ไปยืนอยู่แคมทางไปแคมทางนี่
คุยเบิ่ง
เดินไปจินาได้ยืมในทาง
เลิก
ไป
ห่านคอยมันก็บ่ติง
เด้อคอยคอยใช้อัน
มันแน่นเนาะ
คอยใช้ผู้น้อยนี่ออกไปยืนถ่ายเจ้าอยู่ทางนี่เด้อ
แม่น
อืม
เฮ้ลูกเรานี่นะนี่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 
อันนี้
เห็นมั้นี่อ่าไปยืนถ่ายอยู่ทางอะ
ไปไปยืนท่าไว้ผักพอไปเลย
ให้เราแล่นตรงลงมาเลยนะบ่ท่าก็ได้
เราบ่จักบ่จักทางเวะเราบ่เคยมาเกลือ
เอ้า
อันนี้ลูกเราย่างไป
ตรงข้ามกันก็วัดนี่
เออลูกไปเราไปรถละไปด่าเพิ่นอยู่ทางฮะ
หันนี่ ทางทางกันเว้ยให้ฮะ
หมู่หมู่หมู่เพิ่
อืม
นี่
นบ่เคยมา
ใครมายามน้ำ
เพิ่นสิมายามเจ้าแล้วพ่อเฒ่า
ใครมายาม
แม่น
เอ้ย
โดยจ้าถูก
หลายคนมายาม
หลายคนยิ่งดีเขาบอก
เทื่อ เทื่อได้ของฝากของต้อนมาเจ้าก็สิบ่ได้หิว
แม่นลายพี่เกมไก่ลายไม่ใหญ่ก็เปลืองมีดเปลืองผ้าพวก
บอกว่าลายไม่ไงแห่งดีได้เฮือนลายเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยัง
ลายก็ไม่ใหญ่แท้มีเจนมีเด้อ ไม่ใหญ่ละล่ะ
กินข้าวกับหยังฉบับนี่
บ่มี
เว้าไป
เอ้าเพิ่นกินอยู่ อยู่ในหั่นน่ะ
จัก จักมันหยังค่อยได้
นั่งไข่
ทั้งไข่ทั้งปลากระป๋อง
บอก
ทั้งอันปิ้งปลาค่อยปิ้งมาเช้านี่
แต่ลืม
แน่
หลาย
ลืมในประตูนี่ลงๆลืมๆใช่อันว่าข่อยก็ซื้อมาให้อยู่พานินโลปลายผู้
มานี่บ่
ไม่ใช่
มานี่แล้ว
นี่
เขาว่าบ่มีอีกล่ะ
เออ
อย่าตัวเด้อพ่อเฒ่าว่านะ
บ่จักพ่อบ่จัก
จักหน่อยจะให้เมียเจ้ามุกขี่มันให้กิน
แม่น
ให้มักนะ
พอมักขี่มันบ่กินแต่ยากระโตมัน
มี ย้ำว่าให้เอาออกมาอยู่พี่เต่านะยันมันไหม้เฮือนแนวใดก็ได้
แม่น
ออกมาพี่แหละมาพี่แหละ
ดังอยู่พี่
เตียงแล้วล่ะ
ถ้วยบวงเห็นถ้วยเป็นบวงเอาออกมาวางอยู่นอกพี่
แผนของคอยในนี่ลูกว่าบ่เป็นเว้าดอกยายแอนไปเลยตั้งที่ไผอยู่นี้ตั้งขึ้นตั้งตั้งเตาน้ำเตา
แอมแอมในไร
แอบ แอบมันเฮ็ดหยังมันก็มืดแล้วเนาะ
เลย
บ่ไอ้คืนนี้นะมันมีลมไอ้ลมเข้าหานะอ่า
เป็นไดบ่เวียงอาการเพิ่นต่างเก่าต่างควายท้ายตอนนั้นบ่
ทางอยู่หันแล้ว
ดัง
เบิดชะโลมไป
อ่าหันแล้วจังน้อยเราก็ป้อนให้เบิ่งได้นี่
น่ะ
นั่นเราก็ลุกพอแล้ว
อ่า
ค่ายาจนอึ้งเช้านี่บ่เวียงได้ฮู้จักแล้ววะ
แล้วว่าล้านปลายแม่นบ่
ล้านแปดล้านเก้า
คุณเกือบพอโซล้านแหละ
อ๋อ โหดแท้ยาจะเข้มมันนะทุก
บ่ฮู้แหล้วชะโลมมันก็เฮาก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกมันก็
จักวิชาเขาจะคือเพราะว่าล้านเท่าไหร่
วิชาการเพิ่นอันนั้นก็ได้
ด้าน
อืม
แปดด้านเก้าเพราะเพนลุดแชนหนึ่งเลย
อืม
เบิ่งไหม
จำกันกับข้อยเข่าอยู่เพื่อนมื้อนั้นชี้แชน
แม่นแม่นซ้ำใดก็แล้วแต่นะขอเพียงแต่ว่าเฮาขันแห้งเนาะ
นะ แม่
แม่น
ผู้ใหญ่เพิ่นก็คือสิบ่ว่าหยังดอกเนาะ
เลย
เขาตัวจริงไงเห็นเนี่ยว่าที่ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ว่าลูกหลานขี้ตัวขี้ตม
อ่า ตัวไหนบางท่านให้คอมเมนต์ว่าถ้าข้อยในจ้างพ่อเฒ่าสุนทรแสดงคอมเมนต์
บอก
แม่นแสดง แสดงโชว์ก็เป็น
อย่าไปท่าเพิ่นหรอกอันคอมเมนต์เฮาบ่อย่าจนใจแล้วเพราะว่า
หลายคนเนาะ
อ่าหลายคนสิให้คอมเมนต์แบบเดียวกัน
ผมมันคือกุกคมเดียว เขาเป็นหลายคน ไม่บอก
แม่น
เอาเชียงชวนหลาย
เลย
เออก็เป็นเป็นว่าเขาว่าก็
อ่า ใครอยู่ดอกประตูหันแห้งในบ้านนี่มามื้อ
แม่น
แม่น
นั้นรถอ่า
ชุด
นั่นระวังได้บ้านนี่
นั่นแหละนะ
คุยเบิ่งอีกดูพ่อเฒ่าเตียงนี่
บ่มีอ่ะ
ลูกยืนอยู่ห่ายืนไล่อยู่ว่าลูกยืนมันก่อน
โอ้ยได้ได้อ่ะเด้
โอ้ ได้แล้ว
โอ
เด้เด้
้
นั่นเด้
ห่านห่านมีแต่อยากค้อน
ฮะ
ย่างย่างมันทั่วเตียงเบิ่ง
บาดนี้ แค่น้อยแท้
ย่างได้ปะ
ฮะ
ย่างให้ทั่วเตียงนี่ย่างได้ปะ
ได้
เมื่อวานนี่ย่างบ่ได้เลยบ่
บ่ได้เลย
นอนคดอยู่ในห้องบ่วานนี่
แม่น
นั่นแหละ
เอ
เด้ย่าง
อ
ชมลูก
ย่างได้
บ่าวบอดกับบ่าวหลีมาชมลูก
อืม
ทำได้มันแน่นหนากว่านี้อีกกว่าแต่เก่าไล่เท่า
เออ บ่ เดี๋ยวมามึงเยอะนี่นี่เดี๋ยวมาพี่
หาก
อ๋อ
พอก็ดีใจ
สุดยอดเนาะวันเนาะ
แมน
แม่น
สุดยอดสุดยอดเนาะ
มีน้ำลาย
โอ้ยจักหน่อยก็ได้กินของแซ่บได้จ้ะ
พอมีน้ำลายอายปากแล้วเออ
ว่าเด้อ
เออ
ลูกพรโชว์เลยครับ
แมน
โอ้สิพ่อ
ใช้ลองพรสั
พอแล้วแม่พรให้ครับว่า
เอ้า
โอ้ คักคักประตูนี่
นั่น
พอนได้แล้วพี่น้องเลย
พอไล่ผัดจะล้มจะเมีย
เอาเอาแล้วแล้ววันนี้เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอา
เอาแล้ว
เอ
แล้ว
เริ่มหอมแก้มเมียได้แล้วลองมือนู้หาลองเย้ยเอาแล้วเอาดีใจ
า เอา โอ้
เออ
น้ำเนาะ
ดีใจแล้วดีใจแล้ว
ขอโทษเด้อน้ำลูกน้ำหลานว่าบวน
โดยโดยบ่บ่เป็นหยังประตูต้องเขาต้องมีชีวิตมันต้องมีสีสัน
อืม บ่แม่นบ่บ่เคารพเยี่ยมแยงบ่แม่นนับถือลูกหลาน
โดยโดยชีวิตมันต้องมีสีสันเนาะมันจัง
อืม
แม่นแม่น
แม่น
อายุยืนเนาะบ่บอดเนาะ
แม่น
เอาแล้วมี
แม่น
เฮ็ดเศร้าเฮ็ดมองอะไรมันอายุบ่ยืน
ต้องมีวรรณคดี
โดยห่านเราแห่งจัก
ต้องมีความเบิกบานม่วนชื่น
นั่น
ไอ้ที่
บัดตะแป้นแผ่นหนึ่งเรือนี่เช็ดอย่างไรบ่เพียงเท่าฟ้าไว้พ่อเฒ่าเธอมี
ป่าอย่างแล้วป่าเอง
ลามีนาเพชรเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
แป้นบักคักบักใหญ่ๆนี่
งามงามเลยโอ้ย
งาม
จะได้ได้พี่
โอ้ยซื้อเขาแพงนี่
แค่ แมนป่าทางในนี่ด้วย
แว่นแน่แว่นแน่
ไอ้นี่ละไม่เรา
โดย
พันอ้อยไผ่
โอ้ยไปเฮ็ดปันนี่พันกับพันตัวมันใหม่นี่ตัวเก่ามันก็เปลี่ยนเลยเลย
น่าจะไปพันได้
แน่
ก็ตอกใช่ไหมไม่พันอีกละ
อืม
หมายพันได้บัดนี้เนาะโอบอเนาะ
อืมบ่ให้พัน
มันแน่นแล้วจำนี่หายาก
มันแน่นมันคักแหละไผสิพันบ่ได้บ่ได้ประตู
งามแล้วนี่
งามแฮงบ่
โอ้ย นอนก็ได้นี่บ่ต้องเข้าในก็ได้นี่ เอาชาติมาปูนี่ก็ แล้วล่ะจะมีอย่าง
แม่นนอนได้สบายคอยเบิ่งนี่ครับ แน่น
เย็น
พอนโซได้นี่พี่น้อง
อืม เอาขอบอกขอบใจน้ำลูกน้ำหลาน
อ่า
คักบ่ประตู
เบน
โดย
พักแล้วงามแล้ว
วางดังพื้นดังไฟเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่อยู่นี่ก็ได้บาดนี้
ได้แล้วเอาเตาขึ้นมา เอาไปตั้งที่ไฟที่พื้นน่ะตั้งไม่เตาไฟ
เนาะ
แม่น
ใครแล้วประตูหันแห้งเนี่ยดีเช้าแต่ใครแน่เนี่ยเป็นห่วงอยู่ได้ประตูเอ้ยยันว่าเจ้า
นั่ง เอาตั้งน้ำกิน
นะมาเอาน้ำให้ผัวกินบ่เอาบ่น้ำร้อนมาจักฮะ
ฮ้อนบ่
เย็นแล้ว
เย็นแล้ว ต้มยังต้มใบชราบ่
ใบเตย
เตยหอม
ใบเตยเตยหอมโอ้ประตูแห้งบ่ทำอะไรกินเท่าน้ำใบเตยเนาะยังกลัวมันเฮาอยู่
แม่น
กว่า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 ว่าแต่ว่านี่ว่าลาสิบ่รอดนะมื้ออื่นก่อนนะเข้าน้ำเกลือแล้วลูกพอนให้มันนี่คักอะลี
เด้ เนาะ
อ่า
โอ้ย
คักอะไปได้ย่างได้วันนี้แนวใดก็เน้นให้อาบน้ำและบาดนี่เพราะว่าสามเดือนแล้วได้เมียเราเว้านะ
โดยโดยโดย
สามเดือนนะบ่บ่ได้อาบน้ำนะ
หมอ
โอ้
พอได้เงินชื่อชบูมาอาบ
โอ้
ก้อนหนึ่งก็จะบ่ไม่บ่ให้พออาบชาตินี่ดูนี่
อ่าได้ประตู
แล้วหัวได้บ่เวียงบัดนี้
แม่
ชาหัว อาบน้ำ
โอ้ยมือมือหน้ามือพอแพทย์มาเวตเตอเรียนมาตัดผมให้ประตูนี่เนาะ
พอแพทย์มีบ่
โดย
เอาแล้วเอามาตัดอยู่ในตอนน่ะ
บ่
เอาแล้วต้องยืมพ่อแพทย์เนาะ
อ่ะ แม่น
ให้ไปตัดให้แน่ให้มันงาม
โดยสิตัดให้ก่อน
อย่าตัดได้รุ่นผู้เฒ่าตัดรุ่นเอ้ย
มือ
บ่ให้บาปแล้วว่าบายหัวบาย
รุ่นหนุ่มได้ ตัดรุ่นผู้เฒ่าได้
ตัดช่วงผู้เฒ่านี่นะตัดให้ช่วงผู้เฒ่าเนี่ยเจ้าก็อนุญาตให้บายอยู่แล้ววะ
แม่น ได้
อ่า ของแนวอ่านอกจากช่างตัดผมเพลงเขาเอิ้นอยู่เนาะ
งาม
แม่น
ยันว่าบ่เคยก้มหัวให้ไผก็อนุญาตเนี่ยได้บ่
บ่แม่นเฮาสิมีพี่มีชากผัวมาอยู่บ่อยู่ในหัว พี่
ว่าคำนี้ไม่ตัดก็สิตัดให้เลยฉลองมันน่ะมีเนาะบ่บอดเนาะ
บ่มีบ่มี
มี
บ่ได้ก็ต้องเดินแหล้วมันจะง่ายเนาะยูใช่เลยอ่า
แม่ มันจังไวเนาะ
แมน
ใส่
จวดจวดเขารถเขาเดียว
ใส่เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สามก็
เอาเทื่อหน้าเทื่อไหน
โดยมื้อหน้ามื้อหน้าอดเอาพอตุ
เออ เอายังสิอยู่นำกันได้ยาวนาน
ยาวอยู่ข่อยเบิ่งน่ะอยู่ยาวอยู่ฮอดได้แล้ว
ก็บ่ตายง่ายอีกเออ
เนาะ โอ้ไผสิอยากให้ตายวะ
แม่น
อยู่ร่วมกันนี่แหละ
สาธุบุญคุณไอ้หนัง
ไปหลัดเอา
ฮะ
หลัดเอาคนที่เขามา
โอ้ไปนางไปละเพิ่นบ่เคยเข้ามาได้เนาะ
อืม เลย
แม่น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 
อืม ไปฮอดไปเบิ่งรู้เจ้าหั่นจะมันฮอดหรือบ่
เจ้าเราไปจักไปจักดิ
แล้วเราบ่จักไป
ย่างไปเบิ่งอยู่ยันว่าลูกบ่จัก
อยู่ที่อยู่ยังอยู่จะละ
บ่เราแว่ในเฮือนอันแม่อันของนางแตงอ่อนนี่เห็นแล้ว
อ๋อ
เห็นแล้ว
อืม
เออก็ยาดอกก็ดี
เห็นนะ เออ
แต่ก็ฮอดไปเบิ่งไปหายืนให้เพิ่นเห็น
เราแว่เข้าน้ำเขาเบ้าอุริในหั่นครับ
เห็นแล้ว
เลยเลยเลยโอเคก็อยู่หันบ่
พอแพทย์ อยู่หั่น
หัน
อ่าน
อยู่หันอยู่ยังโทรมาถามกัน โอ้
พอนำก้อนให้เพิ่นชื่อจักทรงแหน่น้ำเย็นเย็นๆหัวใจ
สิกินน้ำเย็นกินน้ำร้อนสิกินน้ำเย็นอีกบาทนี่
น้ำเย็นนี่
หั่นแห้งแล้วจะกินแต่น้ำเย็น
บ่ได้ได้
มาเลยบ่
เอาแล้วบ่าโอมาบาดนะ
ได้
เบาเบาเบานี่
บาทนี่ เฮ็ดเตียงแล้ววัดพากันมาบาทนี่เนาะบ่บด
เฮ็ดไปเนาะ
แล้วหรือว่าหัน
เรียบร้อยถ้าคอยเฮ็ดกับบ่เวียงสองคน
อ่านเบาโอก็มาแล้ว
ที่ทีมงานเอานี่ว่าสิมามาบ่ทันพี่น้องอยากให้โชว์คนนี่เด้
เอ้ย
แน่
แล้วหรือว่าเตียงอ่ะ
ไปไปคุยเบิ่งดูเบาลิทดสอบให้เบิ่งนะ
โดยนี่จะเบิ่งมาเบิ่ง
ไปทดสอบมึงมาทดสอบเบิ่งประตู
โอ้ยโอ้ยนี่มาเบิ่งนี่
ประตูเรา
เบิ่งแล้วลูกพร
อันลูกพ่อนเต้นน้ำวงให้คอยเบิ่งเมื่อกี้นี่
เต้นเริ่มกี่นี่ม้วนเลยเนี่ย
ทีมงานเอา เอาเร็ว
พอม้วนแล้ว
มวนเลย
โดย
บอกให้แล้วลูกพรดู
มันคือเก่าได้เนี่ย
ลูกพรดูลูกพรดูได้ป่ะนี่
ฮะ
ลูกพรได้ป่ะนี่
ได้ไอ้พอรุ่นได้
โอ้โหหลังแล้วจ้ะ
นี่นี่นี่
โอ้ยเอาแล้วว่านี่
เอาโกยเอาโกยเอาโกย
เอาพอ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 
แน่พ่อ
พอพอประตูพอ
อืม
แม่นหยังอันนี้คือบ่ติงอันนี้
ฮะ เอา
ตอกไปได้นี่
จังแล้วบ่เวียงเลย
บ่เวียงกับ
ขอยเฮ็ดจัดให้จัดเต็มเลยเนาะประตูเนาะ
โดย
อ๋อที่ทีมงานเฮานี่ร้อยอีหลี
จัดเต็มเลยขอยเฮ็ดให้เรากิน
ไม่เลยเยี่ยมเลย
อ่า
ไม่เลยเอี่ยมเลยได้ยินแต่เสียง
เอาสบายดีก่อน
เอาสบายดี
กินเบิดแล้วบ่นมแพ็คหนึ่งเช้านี่
หมดแล้ว
โอ้ยข่อยบ่ซื้อมาในแบบนี้
นั่น
หลุดสามบาทแล้วว่ะ
เออดูชาบาทเบิดแพ็กหนึ่งแล้ว
โอ้
เบิดอีหลีบ่ถามอีหลี
โห เอ้า
ก็เบิ้งให้ใช่ออน
เราไปแล้วเราไปแล้ว
อ่าบ่เวียงได้จังนาทีแล้วเจ้า
โดย
เดี๋ยวเฮาไป
เดี๋ยวได้สิบ
สบายดี
สัมภาษณ์
หกนาที
ขอบคุณขอบใจ
อันนั้นนะบาดนะ
สิบหกนาทีเลยบอกว่าเจ้าได้จ้ะ
แล้วเฮา
เอาเอาอีก
แม่
เฮา
จังหน่อย
แม่ก็ชอบจะโดมเนี่ย
ก็ประมาณนั้นแหล้ว เฮาสิถ่าย
เป็นแล้วเท่า
ละลวาดแถวนี้ FC ดีใจนำละ
แม่ มีแห้งขึ้น
เนาะ
ทีมงานเฮาเข้ามาเบิดผู้คน
ขอบใจบอบอสเด้อที่ช่วยเหลือพ่อเฒ่าสุนทรช่วยกันเนาะ
อ่าน หลายคนมาเบิกเอา
โดยกับบ่าวเวียง
พี่น้องไงเฮาสิ
ลูกหลานนี่
เป็นผู้ออกแรงงาน
นั่นก่อน เนาะ
สบายดี
เพิ่นนี่ออกให้งานบ่
กับบ่าวว่า
สาธุ
โอ
โอ้ยเพิ่นต้อกคู่เล่ม
ยเนาะบ่ขอบใจคอยจังนี้อันนี้
เอ็มร้อยเอ็มร้อยเอ็มร้อยเดี๋ยวออกไปเลี้ยงเอ็มร้อย
เธอได้ก็พอสุนทร
กินไว้เอ็มร้อยนะ
เดี๋ยวค่อย
เออ
กิน
ซื้อเอ็มร้อยให้
ไม่
แล้ว
กินเด้อ
ไปพอบุรีไม่ไปพอบาว
โดยโดย
เป็นยังไงแข็งแห้งนะว่าประตู
โด ย
พี่น้องทีมงานทำมาหลายคนอันนี้มื้อนี้
เออ
ถ่ายจนไปแล้วดิ
เออ
อ่าโธ่
อ่าก็ได้ 16นาที ให้เพิ่นสัมภาษณ์ต่อ
ได้ก็ได้มาก็ได้นี่มาก็ได้
อ่าเนาะ
มานี่เยอะ
ทีมงานเขาเข้ามาช่วยกัน
มีแฮง
แน่นี่ได้เพิ่นเห็นนี่
ดีใจพี่น้องเลย
เพราะว่าเฮาก็ได้อัน
โอ้ยกลัวเก่า
เอาไปแล้วประตูหัวหางเด้อ
โอ้ยโอ้ย
ว่าเห็นเพิ่นนั้นว่าบ่สำบายนะพี่น้องเพิ่นบ่สำบายก็เลย
เป็นได ได้
แน่น
เข้ามาทักทาย
ดีขึ้นบ่ใช่ยา
เยี่ยมยาม
ดีมีแห้ง
ดีขึ้นเลย มีแห้งเลย
แน่น
ปอดเด้
โอ้แข็งแห้งแล้วประตูบัน
เอาหมดที่โลกไปตรงไหนใช่
อะค่อยบ่เสียดายจังดีเงินใส่ฉลมนะ
เมื่อจะ แม่น
บ่ได้เองก็เลย
เขาไม่ได้ใช้ถิ่นใช้กระตกคน
เออพี่น้องแนะนำให้เพิ่นเข้าไปเอาอัน
มีเหือมีแห้งมีกำลังวังชา
เครื่องดังเพิ่นดังไฟอยู่ในนะออกมา
กินข้าวแซ่บนอนรับได้บัดนี้
โดย
ยามมันไหม้เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะเบาลิ
ตีบ่มีหานกินตีบ่มีเงิน
แนะนำเมียเราในอยเด้อเบาลิ
ไหนน้ำไปไหน
ให้เอาเตาไฟออกมายามมันไหม้เฮือนเตียงแล้วล่ะ
อืม
แม่น
คือไม่แท้นี่บ่แม่นเอาพื้นมาให้แล้วบ่นี่
ไม่ใช่
นี่แล้ว
เตียงนี่บ่
อ่าดีใจบ่ได้เตียง
ครบบ่มีบ่เปรียบบ่มีไผท่อ
อืม
ครบชุด
อ้าวสบายดี
โดยจ้า
อ่าโตมาเนี่ยเนาะ
บ่จ้อยเนี่ยงแต่ทั้งหัวผู้ใหญ่
ฮัดโตพี่น้องไอ้ปั๊บปะไปเบิ่งไปชมอันทางนั่นกันเลย
ทางไหนบ่บอสได้ไปทางไหนเดี๋ยวนี้
ฮะว่าจะไปหาอันแม่เฒ่าพระราชสุนทรถามข้าวถามข้าวแล้วเป็นจังได
นำมาเยี่ยมอยู่บ่ตอนข่าวน้ำเกลือน
อะไร จังแล้วจังไปถามเพิ่นนี่แล้ว
บ่
ไป ไปบ่อ่าตัวพี่น้องพวกทีมงานทำกันเลยเข้ามาให้กำลังใจพ่อเฒ่าเนาะ
หลายคนเนาะ มาให้กำลังใจทางประตู
อ่า
ที่แรกบ่เวียงว่าหกหกเพื่อแห้งหั้นนะเดินเป็นเดินเป็นหยังเพิ่นกับเพิ่นทางเพิ่นหยัง
จะว่าคอยจ้างเท่าไหร่นี่จ้างเอ่อนางแต่งอนทางนี่
บ่
ห้าสิบพันคอยจ้างนะ
เออเราก็ยังเฮ็ดไร่ทำนี่เนาะเฮ้ย
เฮ็ดได้ซำนี้
โอ้นั่นได้คอยบอกให้เราให้เก็บมันประโยชน์ขยะจูอ่าจังอันนั้น
แต่ว่าเครือมัก
คอยให้ดึงลงซะเถื่อนี่มันบ่เป็นหมาปีกายนี่สิได้ว่าว่าไว้เอาหมากมันเอาหมากมันบ่ได้ก็บ่ได้เป็นได้บ่บ่
แม่น สวยม้อยอยู่ดิ
สมออยู่ปีกายนี่ก็
หกที่ชื่อ
พอไปซื้อมันเสี่ยงกับงูแง้วแก้วกระปอบอ่า
แม
หลายอั่นหลายแนวเสี่ยง
น อ่าเนาะอ่าโธ่พี่น้องเอ้ย
จังไดบ่บ่เฮา
โยผมมีแต่จบคลิปไปแล้วบัดนี้เนาะจังใดก็อยู่ดีมีแห้งแล้วเนาะ
ก็จะได้เพื่อนแฮงกันพี่น้องเอ้ย
มันปื้นแห้งพี่น้องเอ้ยจบคลิปก่อนมีเพียงชำนี้แหละพี่น้องเอ้ยดีใจละทางพ่อเฒ่าสุนทรเพิ่นกาพรได้แล้วเอาง่ายๆซะเนาะเฮากาเสร็จสับภารกิจที่ช่วยเหลือผู้เฒ่าให้แข็งแรงกับทีมงานเนาะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดทางมาวัดกราบขอโทษขออภัยนํเพราะว่าหมู่กันหลายคนก็อาจสิเฮฮาไปบ้างพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยนํพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้เนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยบายบายเด้อเนาะสบายดี ขอโทษอภัยนำถ้าบ่ม่วนนอนหูเนาะ。